หน่อย นะคิดอะไรลึกก็หมายถึงว่าค่อยๆพิจารณาไปนะครับอย่างอสวรรณะ คืออะไรหนออะไรทำนองนั้นนะนะครับอสวรรณะมาจากอะไรทำไมเรียกว่าอสวรรณะนะครับก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยมันก็จะทำให้เราเอ่อเรียกว่ามี มี เหมือนกับว่ามีการ <coughs> ศึกษานะครับ
อาจารย์คะอสวัณณะกับอสรูปะนี่คนละอย่างกันใช่ไหมคะ
อ่าอสวรรณะ อ่าถ้า
วันนะมัน
อาสรูปะนะอสรูปะนี่ จริงๆมันก็คนละอย่างอยู่แล้วนะครับอะสรูปะนะ อสวรรณะ ถ้าเป็นอสรูปะก็มีเสียงนะอสวรรณะก็หมายถึงไม่มีพวกอะนะครับอย่าง A ไม่มีพวก นะครับแต่ถ้าอสรูปะนี่มีเสียงไม่เสมอกันนะมีเสียงไม่เหมือนกันมันก็จะ ค่อนข้างกว้างกว่า กว้างกว่าก็คืออี
อีกับอีก็ได้
สมมุติอะ อาอะอะกับอีมันเป็นอสรูปะกัน นะครับแต่ไม่ใช่อสวรรณะ นะครับอสวรรณะก็ต้องเป็น สระที่ไม่มีพวกแล้วคือ A กับ O ไม่ได้สองตัวเท่านั้นเองอสวรรณสระ นะครับ A มี
ก็
A มีพวกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ถ้า E มีพวกคือ E อะมีพวกคืออะไรนะครับ R คือพวกมีวันนะ แต่นี้ไม่มีวันนะ
ก็ ในสูตรที่แล้วก็ยังมีแบ่งเป็นสองกลุ่มไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ที่ว่าเป็นอเนกันตะกับเอกันตะ
อ่าอันนั้นอเนกันตะแต่ว่าอาสวรรณะไม่ต้องแบ่ง อาสวรรณะมันมันชัดเจนกว่าอาสรูปะ
ค่ะ
นะอาสรูปะมันมีเสียงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมีเสียงไม่เหมือนกัน A กับ O มันก็เข้าได้ด้วยแต่มันเป็นอาสรูปะแบบ ชนิดที่ว่าเอกันตะเลย นะครับอย่างนี้แต่อาสวนะมันหมายถึงมีพวกมันไม่ไม่ต้องแบ่งถึงเอกันตะอเนกันตะเพราะว่ามันเป็นเอกันตะโดย โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับ
อะกับอีอะกับอีมันเป็นเรียกอาสาวนะกันไหม คนละกลุ่ม
ไม่ใช่
ไม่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 เรียก
ถ้าสาวนะมีสองอัน
เพราะว่าคำว่าอาสวนะคือมีไม่มีพวก
ก็เอาเฉพาะ A กับ O
เพราะว่าอะไรไม่มีเออะนี่มีพวกไหมครับ
อ๋อ
คืออะไรนะครับพวกของอะคือคือ
อ่า
อาก็
อาก็เรียกว่ามีมีพวกแหละนะครับแต่เอเขาไม่มีพวกเลย
อ๋ออาสาวนะหมายถึง
เพราะฉะนั้นความเป็นอสวนะชื่อของอสวนะจึงมองไปที่ความมีอ่ามีมีคู่
มีพวก
มันมีคู่
อ่าไม่มีคู่อย่างนี้นะครับอ่าอันนี้เนาะแล้วก็ อสวนะไม่มีคู่อสรูปะเสียงไม่เหมือนแล้วก็ เขียนไว้หน่อยว่ามันต่างกันอย่างไรแล้วก็
งั้นที่เราแบ่งสองกลุ่มนั่นคือในอสรูปะ
ใช่ใช่อสรูปะเท่านั้นเพราะว่าอ่าอสรูปะนี่มันมีเสียงมันสรูปะรูปะตัวนี้แปลว่าเสียงอ่ะ
ค่ะ
เสียงไม่เหมือนกัน
ก็เยอะเลย ทั้ง
อ่ามันก็เลยเยอะกว่า
อาอากับอาก็เป็นอสารุปะ
อ่าอสรูปะมาพวกอาอาเป็นอสรูปะแต่ว่าอ่า มันเป็นอเนกันตะบางครั้งมันที่เป็นอเนกันตะเพราะว่าอะบางทีมันก็มีตัวเหมือนกันคืออาได้อะมันก็เลยเป็นทั้งอสรูปะในแง่ของเทียบกับสระอื่นแต่เทียบกับสระอามันก็เป็นสรูปะอ่ามันก็เลยกลายเป็นไม่แน่นอนนะครับอ่า กวาจาสวนังลุเตเนาะกวาจาเราก็แปลสูตรตามที่ เมื่อตะกี้นะครับให้คุณหมออ่านแล้วนักศึกษาก็ต้องไปแปลสูตรให้มันหลายๆรอบนะครับแล้วก็ แปลสูตรสั้นๆสรุปไว้ให้เข้าใจนะครับ เมื่อเราได้ความหมายของสูตรแล้วนะครับเราก็อาจจะมาดู ความพิเศษ ของคำศัพท์นะครับอย่างเช่นกวะจิตัวเนี้ย
กวาจิ
กวะจินะกวะจิ